สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะฮะ กับผมหรั่งป้ายแดงแต่งซิ่งครับ ทาง Channel YouTube ช่องนี้นะครับ ที่ส่งมอบความสุขส่งมอบรถใหม่ที่จัดได้ตามโปรโมชั่น เคสนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเคสที่ส่งมอบความสุขให้สำหรับ FC นะครับ ที่ กับการซื้อรถคันแรกนะครับ เคสนี้กับ FC ที่อยู่แถวพระราม2นะครับ อยู่ใกล้ๆกับ โซนที่ติดกับสมุทรสาครนะครับ เคสนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเคสที่ลูกค้าทำงานโรงงานอยู่โซน มหาชัยนะครับ อยากได้รถหนึ่งคัน แล้วก็ พอจะมีกำลังนะครับ ที่จะดาวใน rate ที่ลูกค้ามองว่าดาวแล้วผ่อนใน rate ที่ลูกค้าไหวนะครับ เพราะลูกเคสนี้ลูกค้าดาวเยอะนะครับ แล้วผ่อนสั้นๆนะครับ เพื่อที่จะให้รถค่างวดหมดเร็วที่สุดนะครับ กับรถรุ่นที่ลูกค้าต้องการเคสนี้ก็คือเป็นรุ่น 4 ประตู 1.9 LDA นะครับ หรือว่า 4 ประตูเตี้ย LDA เกียร์ออโต้สีขาวคันนี้นะครับ เดี๋ยวไปชมฮะการตกแต่งรถคันนี้ที่ลูกค้าได้ออกแบบการตกแต่งรถของเขาเองฮะรถคันแรกของเขา ว่าอยากให้รถของเขาออกแบบแบบไหนยังไงเดี๋ยวไปชมกันนะฮะว่ารถคันนี้มีการตกแต่งอะไรบ้างนะครับ แล้วที่สำคัญวันนั้นก็คือเดี๋ยวผมก็เดินทางไปส่งมอบรถยนต์นะครับ ลูกค้าจนถึงหน้าที่พักกันเลยนะครับเคสนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเคสที่ลูกค้าทำเรื่องไม่ต้องเดินทาง แล้วก็วันส่งมอบรถยนต์ก็ไม่ต้องเดินทางเช่นเดียวกันนะครับ ก็เดี๋ยวไปรับชมได้เลยนะฮะกับหรั่งป้ายแดงแต่งซิ่งครับ ส่งมอบรถยนต์ คันนี้ครับผม สำหรับคันนี้ที่เห็นอยู่นี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่ ผู้หญิงให้การตอบรับค่อนข้างดีนะฮะกับรุ่น 4 ประตูเกียร์ออโต้นะฮะเกรด LDA คันนี้สีขาวนะฮะการตกแต่งคันนี้ ก็เดี๋ยวผมพาเดินชมนะครับว่า คันนี้ตกแต่งโปรโมชั่นอะไรนะครับ เริ่มต้นด้วย โช้คอัพเลยฮะคันนี้ก็คือติดตั้งโช้คอัพฝากระโปรงหน้านะครับก็คืออยู่ในเงื่อนไขโปรโมชั่นอยู่แล้วนะครับสำหรับเคสนี้ก็คือติดตั้งเป็นโช้คอัพกระบอกสีแดงให้นะครับ ก็สวยเลยตัดกับสีขาวนะฮะแบบนี้ ลูกค้าชอบนะฮะแบบนี้อุปกรณ์ชิ้นนี้ ส่วน ล้อคันนี้ก็คือใส่เป็นล้อเวลนะครับเวลขนาดความกว้างของล้อก็คืออยู่ที่ 9.5 นิ้วนะครับ รัดด้วยยาง 245 45 นะครับคันนี้กดหน้าลงมา 2 นิ้ว น็อตสีฝาครอบดุมลูกค้าก็เลือกเป็นโทนสีแดงนะครับอันนี้ก็คืออยู่ที่ความชอบของแต่ละบุคคลนะครับอย่างที่บอกรถของท่านสามารถเลือก อุปกรณ์การตกแต่งได้จากในโปรโมชั่นที่ลูกค้าเลือกนะครับส่วนล้อหลังก็คือใส่ขนาดความกว้างของล้อเท่ากันนะฮะ 9.5 นิ้วแล้วก็รัดด้วยยาง 245 45 กดหลังลงมา 3 นิ้วนะครับ เขาบอกได้เลยว่าทรงนี้ ไม่ล้นครับสำหรับลูกค้าที่ ชอบในทางการตกแต่งรถนะฮะบอกได้เลยว่าทรงนี้ไม่ล้นฮะพอดีเป๊ะเลยครับสำหรับการตกแต่งนะครับ ส่วนด้านท้ายก็คือมีการ ถอดกันชนหลังออกนะครับก็คืออยู่ที่ความชอบเคสนี้ก็คือให้ถอดออกแล้วก็คือใส่เป็นค้ำหลบป้ายนะครับส่วนรุ่นเกียร์ออโต้จะไม่มีท่อซิ่งอยู่แล้วครับ ส่วนโปรโมชั่นที่ บอกไปก็คือโปรนี้ก็คือเป็นโปรเน้นใช้งานนะครับโปรเน้นใช้งานก็จะมีกระบะ liner ให้วางให้แบบนี้นะครับ นี่ก็เป็นอุปกรณ์มาตรฐานสำหรับโปรนี้นะครับ ส่วนฟิล์มคันนี้ก็คือติดตั้งฟิล์ม 60% นะครับบานหน้า 40% อันนี้ก็คือเป็นอีกหนึ่งมุมสำหรับรถคันนี้นะครับ ที่ลูกค้าได้ออกแบบการตกแต่งเองส่วนด้านในสำหรับโปรนี้ แล้วก็เกียร์ออโต้แบบนี้นะครับก็จะมีการติดตั้งวัด boost ให้1ตัว นะครับ นี่ก็ติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับก็เกียร์ออโต้เดินหน้า6 speed นะฮะก็เพียงพอนะครับ ส่วนเคสนี้มีการติดตั้งเพิ่มอีกหนึ่งอย่างก็คือเพิ่ม คันเร่งไฟฟ้านะครับก็ลูกค้าบอกว่าอยากได้ ขับให้เนียนๆขึ้นออกตัวได้ดีขึ้นก็เพิ่มคันเร่งไฟฟ้านะครับ ก็ดียังไงพบกับการส่งมอบรถยนต์คันนี้ฮะที่ส่งมอบได้จริงตามโปรโมชั่นฮะกับหรั่งป้ายแดงแต่งซิ่งนะครับผม พระราม2นี่เสียวเสียว
ถนนวันจันทร์โคตรเยอะเลย
ก่อสร้างด้วยไม่เสร็จสักทีกี่ปีแล้วไม่รู้
โช้คสีแดง
ชอบออโต้มากกว่า
ใช่ครับแต่ออโต้ก็คือ มันขับสบายแต่ถ้าจะเน้นพละกำลังมันไม่ปูดป๊าดหรอกแต่อันนี้มันก็ไปได้แหละแต่ก็ต้องระวังนิดนึงเวลาแตะแต่มันจะไปอ่ะ เวลา
แต่จะพุ่งอย่างเดียว
ใช่ครับต้องค่อยๆเบรกก็ลองค่อยๆเบรกอยู่รถใหม่อ่ะเวลากดทีกดมันก็อยู่เลยแหละแต่คือเวลาเราขับเราก็ค่อยๆกดลงแค่นั้นเอง
เกียร์ออโต้ ใช่ครับเน้นครับ
ใบขับขี่มียังไปแล้วครับ
มี ครับผมขอบคุณมากครับพี่
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับที่ใช้บริการนะครับ
ครับ ครับผม ไม่ต้องไปดัดแปลงนะพี่เนี่ยขับอย่างเงี้ยพี่ก็แรง ไม่ดัดแปลง
แนะนำบอกต่อให้หน่อยเนาะ
ได้ครับ
ขับไปให้เพื่อนเห็นว่าเราซื้อแบบนี้
ได้ครับ
ถ้าเพื่อนชอบยังไงก็ทักเข้ามาได้
ได้ครับพี่
โอเคขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวมีอะไรโทร
ยินดีครับยินดีครับ โอเคครับเรียบร้อยนะครับสำหรับการส่งมอบรถยนต์นะครับที่ส่งมอบได้จริงตามโปรโมชั่นนะครับก็อยู่แถว มหาชัยแถวนี้พระราม2นะครับเคสนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเคสที่รับรถจบจริงก็ส่งถึงที่แบบนี้ครับ สำหรับท่านใดที่สนใจก็ แวะเข้ามาสอบถามทักทายกันได้นะฮะ การซื้อรถ ไม่ใช่เรื่องยากนะครับอยู่ที่ความพร้อมนะครับอย่างเคสนี้ก็ซื้อรถคันแรกเหมือนกันก็ตื่นเต้นนิดนึงนะครับสำหรับการซื้อรถเป็นเจ้าของใหม่รถใหม่ที่สวยๆแบบนี้นะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายฮะพบกันอีกทีคลิปหน้า EP หน้านะครับผม สวัสดีครับ